อินเดีย เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ อยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านคน และมีขนาดพื้นที่ของประเทศอยู่ที่ สามล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร โดยมีรัฐทั้งหมด ยี่สิบแปด รัฐ และทุกรัฐนะครับจะมีความเป็นเอกลักษณ์มีสภาพอากาศที่แตกต่างกันออกไป และประชากรของที่นั่นส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาฮินดู รองลงมาก็จะเป็นศาสนาอิสลาม แต่จะมีพื้นที่เล็กๆ อยู่ที่เมืองหนึ่งครับ ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดรวมใจของศาสนาพุทธ ที่ตรงนั้นตั้งอยู่ในเมืองคยา ในรัฐพิหาร เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก โดยเฉพาะคนที่นับถือพุทธศาสนาต่างต้องการมาตามรอย และมาปฏิบัติธรรมที่เมืองแห่งนี้ และนั่นคือเหตุผลสำคัญครับ ที่เราต้องแพ็คกระเป๋ามุ่งหน้าสู่เมือง Bodh Gaya เพื่อไปเที่ยวตามรอย และไปกราบสักการะสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
โฮมี่หอม กรอบทุกชิ้น อร่อยคู่ไปกับคุณ มากกว่า ยี่สิบห้า ปี โฮมี่ อร่อย ใครๆก็รู้
สายการบินไทยสมายล์ ไทยสมายล์รอยยิ้มคู่ฟ้า เพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
Nikon at the heart of the image.
สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับรายการ ROUTELU นะครับ ซึ่งผมเองจะพาทุกท่านร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเส้นทางสายมู ผมคนนี้แจ๊ส สรวีย์นะครับ อดีตมิสทิฟฟานี่ปี สองพันเก้า และก็อดีตพระสรวีหรือหลวงพี่แจ๊สนั่นเอง วันนี้เป็นทิดแจ๊สแล้วนะครับ จะพาทุกท่านเดินทางไปด้วยกันกับรายการดีๆ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วในเบื้องต้นว่า ROUTELU เส้นทางสายมูของเรา เราจะไปมูกันแบบไหนบ้างด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในประเทศอินเดียมาร่วม สิบ ปีของผมนั้นทั้งเส้นทางสายพุทธและเส้นทางสายฮินดู เราจะเดินไปในสองเส้นทางนี้ไปด้วยกันกับพื้นที่ที่สำคัญที่เรียกว่า Bodh Gaya ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย ด้วยประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในอินเดียร่วม สิบ ปีที่ตั้งแต่การบวชมาเนี่ยผมก็เดินทางไปอินเดียมาไปไปมามาแล้วก็อยู่ที่อินเดียเป็นระยะเวลาเนี่ยจริงแล้วไม่ใช่ร่วม สิบ ปีนะครับต้องมากกว่า สิบ ปีเพราะไปตั้งแต่ปี สองพันเก้า ไปมูเนี่ยแหละครับไปมูเตลูไปลงแม่น้ำคงคาเอาแม่น้ำคงคากลับมาแล้วกระดกดื่มเนี่ยเพื่อที่จะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นให้กลับมามีหน้าที่การงานมีเงินทองไหลมาเทมานะตอนเป็นฆราวาสตอนเป็นสาวงามในสมัยนั้นหลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับไปอีกครั้งก็คือไปในสถานภาพของการเป็นนักบวชเป็นพระก็ถือปฏิบัติตามหลักของพระพุทธศาสนาเลยได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายในพื้นที่ที่สำคัญมากๆเรียกว่า Bodh Gaya ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของพระพุทธศาสนาและณปัจจุบันก็ยังคงมีความเจริญไพบูลย์งอกงามและมีเสน่ห์ต่างๆเยอะแยะมากมายในดินแดนแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่าวุ่นวายหนอก็ได้ไม่วุ่นวายหนอก็ได้นะโดยประชากรทั้งชาวอินเดียเป็นจำนวนมากแล้วก็ประชากรพุทธศาสนิกชนชาวโลกเป็นจำนวนมากที่หลั่งไหลกันมาที่นี่เขามาทำอะไรกันครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านร่วมเดินทางไปด้วยกันเราจะเดินทางจากประเทศไทยไปสู่ดินแดนภารตะแดนที่มีกลิ่นอายของมัสลาแดนที่มีกลิ่นอายของเครื่องเทศแล้วก็ดินแดนที่มีกลิ่นอายของความเป็นพุทธศาสนาและความเป็นศาสนาฮินดูที่สำคัญไม่ใช่ฮินดูเท่านั้นมีความหลากหลายของศาสนาที่อยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก ทำไมเราถึงเลือกไป Bodh Gaya นะครับเหตุผลสำคัญเลยก็คือว่าด้วยประสบการณ์ของตัวผมเองเนี่ยแหละครับที่อยู่ที่นี่มาร่วมสิบปีมีเรื่องราวมากมายที่อยากจะส่งผ่านเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันสำคัญหลักๆเลยคือสถานที่แห่งนี้เป็นที่เกิดขึ้นของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะต้องมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าณสถานที่แห่งนี้นอกจากนี้แล้วศาสนาดั้งเดิมก่อนที่จะเกิดศาสนาพุทธเกิดขึ้นก็คือศาสนาฮินดูพราหมณ์ฮินดูมีมาก่อนสมัยพุทธกาลและที่นี่ยังคงมีกลิ่นอายมีพระราชวังเก่ามีวัดฮินดูมีการทำพิธีบวงสรวงบูชามีพราหมณ์คอยประกอบพิธีการอยู่ทุกวันทุกวันและยังคงมีศาสนิกชนในศาสนาฮินดูก็ยังคงหลั่งไหลกันไปทำการบูชาตามประเพณีที่เขาเคยทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับคนอินเดียในสาธารณรัฐอินเดียนั้นเนี่ยก็ยังคงมีสี่วรรณะเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่อดีตมาชนชั้นแรกก็คือพราหมณ์กษัตริย์แพทย์หรือเวทแล้วก็สูตรนะครับสี่วรรณะเหมือนเดิมนะครับแต่ ก็ยังมีวรรณะสุดท้ายที่พ่วงมาเป็นวรรณะแถม เรียกว่าจันทาน จันทานนี่เกิดจากการผสมกันข้ามวรรณะนะครับ วรรณะกษัตริย์ข้ามมาวรรณะพราหมณ์ วรรณะพราหมณ์ไปผสมกันกับวรรณะแพทย์ วรรณะแพทย์ไปกับวรรณะศูทร เป็นการข้ามกันไม่ได้อยู่ในวรรณะเดียวกัน จึงกลายมาเป็นจันทาน วรรณะหรือชนชั้นที่ต่ำที่สุดของอินเดียนะครับ ก็ควรระวังและข้อห้ามเลยเมื่อเราไปประเทศอินเดียก็คือรักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ อย่าไว้ใจใครนะฮะต้องระมัดระวังมาก เช่นการเดินทางในเรื่องของกระเป๋าเดินทางจะต้องเลือกกระเป๋าอย่างดีนะ เพราะความปลอดภัยในทุกที่แหละครับ ไม่ใช่แค่อินเดียในทุกๆที่ยังคงมีมิจฉาชีพเกิดขึ้นนะครับ เอกสารสำคัญให้พกติดตัวเราไว้ สำคัญมากๆคือการเจรจาอย่างที่ผมบอกในเบื้องต้นว่าการเจรจาการต่อรองใดๆนั้นเนี่ยจะต้องใช้ความสามารถเป็นอย่างมากนะครับ เจรจาแล้วอาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการ ตกลงกันในราคานี้ แต่พอไปจ่ายหน้างานแล้วเนี่ยเขาขอราคานั้น ทุกท่านจะต้องใจแข็งมากๆนะครับ ที่จะเป็นคนดุนิดนึงว่าไม่ได้ต้องราคานี้ แล้วก็หักดิบเดินหันหลังออกมาเลยครับ จ่ายแล้วก็หันหลังออกมาเลย คนไทยใจดีมากๆครับผมมีความเมตตาสูง ชอบที่จะเดินทางไปแล้วก็มักที่จะแจกทานให้ทานกับเด็กๆนะครับ หรือว่ากลุ่มคนที่มาขอทานที่นั่นมีเป็นจำนวนมาก ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะแจกให้ได้กับทุกคน บางครั้งและบ่อยครั้งที่เราให้ไปแล้วเป็นเงินนะครับ แล้วก็ผู้คนก็จะหลั่งไหลถาโถมเข้ามา ตอนแรกจะมอบแค่เด็กคนเดียว สองคน สามคน หลังจากนั้นไม่เกินพริบตาครับ เขาก็จะแห่กันเข้ามา แห่กันเข้ามาจนคุณไม่สามารถที่จะประคับประคองตัวเองได้ อาจจะล้มกองอยู่ตรงนั้น แล้วก็ทรัพย์สินของคุณก็จะหายไปได้ ไม่ใช่เป็นการปล้นนะครับ แต่ในเมื่อคุณเลือกที่จะให้แล้ว เขาก็คิดว่าคุณให้เขา เขาก็เอาไปหมดเลย ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เป็นไปได้นะครับ อย่าเพิ่งให้ก่อน ปรึกษากับคนอินเดียในท้องถิ่นที่มากับเราก็ได้ หรือปรึกษาคนที่อยู่ใกล้ชิดของเราที่รู้สึกปลอดภัย เลือกในพื้นที่ปลอดภัยแล้วค่อยที่จะมอบให้เขาดีกว่านะครับ ถ้าติดตามชมรายการของเรานั้นตลอดทุกๆ อี พี จะได้รู้ว่าสิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ และทำไปแล้วจะได้ผลเป็นยังไงบ้าง ตลอดรายการของเรามีให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนเลย ตัวผมเองนะครับเคยไปทำการมูเตลูทั้งในรูปแบบของพุทธและฮินดูที่ประเทศอินเดียนะครับ ก็หลายๆสิ่งก็ประสบความสำเร็จ หลายๆสิ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยในหลายๆด้านเช่นเดียวกัน เช่นว่าผมไปถวายข้าวมัทุปายาสที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ผมไปถวายดอกไม้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ กลับกลายเป็นว่าส่งผลให้กับชีวิตของเราเนี่ยไม่เคยอัตคัดขัดสนเลยนะครับ มีกินมีอยู่ได้โดยที่ไม่ลำบากเลย ซึ่งการถวายข้าวมัทุปายาสนั้นมีมาตั้งแต่สมัยก่อนพระพุทธกาล ในสมัยที่นางสุชาดาได้เคยถวายข้าวมัทุปายาสแด่พระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลนั่นเองนะครับ และอีกหลายๆรูปแบบการมูเตลูมีอีกมากมายทั้งในในส่วนของศาสนาฮินดูนะครับ การทำพิธีบวงสรวงบูชาองค์พระพิฆเนศก็ดี พระศิวะพระนารายณ์ ซึ่งมีหลากหลายมากมายรูปแบบ ที่สำคัญแล้วนั้นการที่จะต้องเดินทางไปอินเดียเราจะต้องเตรียมตัวเยอะเลยครับผมด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเพราะเจ้าโควิดเนี่ยแหละครับเดิมเนี่ยการเดินทางไปอินเดียจะไม่ต้องเตรียมอะไรมากมายเพียงแค่มีวีซ่ามีพาสปอร์ตนะแต่ณปัจจุบันจะต้องใช้ผลตรวจโควิดสิ่งแรกที่ทุกท่านจะต้องเตรียมไปก็จะต้องมีเอกสารสำคัญประจำตัวคือพาสปอร์ตนะหนังสือเดินทาง สอง จะต้องมีวีซ่าทำวีซ่าแบบ e-วีซ่า หรือแบบไหนก็ได้แต่ถ้าจะสะดวก e-วีซ่า เดี๋ยวนี้ทำง่ายมากเลยนะครับใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้รับการอนุมัติแล้ว และการเดินทางไปเมืองพุทธคยาในครั้งนี้เราได้ผู้ใหญ่ใจดีที่ใหญ่สมชื่อจริงๆเลยครับเพราะว่าเขามาเป็นลำๆกันเลยทีเดียวที่มอบเที่ยวบินแสนสบายนี้และรอยยิ้มตลอดการเดินทางให้แก่พวกเราเขาคนนั้นก็คือสายการบินไทยสมายล์ ที่ให้บริการแบบ Full Service และอย่างมุ่งเน้นในเรื่องของมาตรฐานการให้บริการเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกถึงความคุ้มค่าของราคาและเพื่อให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจสูงสุดการบินไทยสมายล์พร้อมมอบสิทธิประโยชน์ให้แก่ลูกค้ามากมายเลยครับทั้งฟรีในเรื่องของการเลือกที่นั่งฟรีน้ำหนักสัมภาระ สามสิบ กิโลกรัมฟรีบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มบนเครื่องบินและยังสามารถสะสมไมล์กับ Royal Orchid Plus ได้อีกด้วยเพราะทั้งหมดนี้คืออะไรรู้ไหมครับเพราะว่าทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้มนั่นเองครับ ในการจองที่พักของการเดินทางไปพุทธคยานั้นมีสองตัวเลือกให้ทุกท่านเลือกนะครับเพื่อความปลอดภัยในระดับแรกคือมีที่พักแน่นอนจะต้องจองผ่านแอปพลิเคชันนะครับจองจากเมืองไทยไปเลยครับจะทำให้คุณมีที่พักอย่างแน่นอนหรือในอีกแบบหนึ่งหากอยากลองเสี่ยง เราก็ไปเสี่ยงด้วยกันครับที่หน้าโรงแรมเดินเข้าไปที่โรงแรม walk in เข้าไปได้เลยครับแล้วก็สอบถามที่พักว่ามีที่พักว่างสำหรับเราหรือเปล่าแต่อันนี้ต้องบอกว่าเสี่ยงวัดดวงจริงๆนะครับถ้าไม่เช็ครีวิวให้ดีก่อนการเดินทางที่พักของคุณอาจจะไม่ตรงปกก็ได้แล้วก็ราคาการต่อรองราคานั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณนะครับขอเจรจาลดราคาไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนครับถ้าผมแนะนำนะครับครั้งแรกของการเดินทางไปอินเดียจองผ่านแอปพลิเคชันชัวร์ที่สุดครับจะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเรามีที่พักอย่างแน่นอนประสบการณ์จริงในการไปตายดาบหน้าในความเสี่ยงข้างหน้านั้นเนี่ยเรียกได้ว่าใช้พลังความสามารถสูงเอาเลยทีเดียวครับและทำให้เราเสียเวลาไปกว่าสองชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะครับและเราอาจจะไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยเช่นเมื่อไปถึงเนี่ยเราไปเจรจาต่อรองเข้าไปแล้วขอต่อรองราคาในราคานี้ได้ราคาตามที่เราต้องการแล้วเราคิดว่าเราเก่งมากแล้วนะครับแต่เมื่อจ่ายตังค์เรียบร้อยเดินขึ้นไปอย่างห้องพักห้องพักไม่ตรงตามที่เราดีลไว้ตั้งแต่ครั้งแรก หนึ่ง ความสะอาด สอง กลิ่น สาม ปลอกหมอนมีราขึ้น สี่ ผ้าปูที่นอนก็มีคราบเลอะเทอะสกปรก ห้องน้ำไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ยิ่งเราไปกันในช่วงนี้ในสภาพอากาศที่กำลังหนาว ต้องการเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยอาบน้ำไม่ได้เลยทีเดียว ต้องงดอาบน้ำไปตลอดสัปดาห์นะครับ และที่สำคัญในห้องพักจะต้องมีเครื่องปรับอุณหภูมิอากาศนะครับ ในช่วงอากาศหนาวเนี่ยทุกท่านจะต้องมีฮีตเตอร์อยู่ในห้องด้วยนะครับผม แพลนในการเดินทางในครั้งนี้ของเรานั้นมีที่ไหนกันบ้าง เราเริ่มต้นกันที่วัดไทยพุทธคยา ซึ่งเป็นวัดแรกใน พุทธคยาที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลไทยทำสัญญากับรัฐบาลอินเดีย มีเพียงวัดเดียวเท่านั้นที่อยู่ในนามของรัฐบาลไทย ซึ่งทำสัญญา เก้าสิบเก้า ปีด้วยกันเลยทีเดียว จากนั้นเมื่อเดินทางไปยังวัดไทยพุทธคยาแล้ว เราก็จะเดินทางไปต่อกันที่วัดเมตตาพุทธาราม ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญมากๆครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เพราะเป็นวัดเจ้าของโครงการที่ดำริโครงการในการจัดสร้างทองคำหุ้มฉัตรยอดพระมหาเจดีย์พุทธคยา พระมหาเจดีย์พุทธคยานับแต่สมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นต้นมา ได้รับการบูรณะมาแล้วจากราชวงศ์สี่ยุคสมัยด้วยกัน ณ ปัจจุบันในราชจักรีวงศ์ของเรา พระนามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระญาณสังวรนั้นขึ้นประดิษฐานอยู่บนยอดฉัตรว่าได้ทรงมีพระราชศรัทธานำพาคนไทยทั้งชาติ ถวายทองคำบริสุทธิ์จากประเทศไทย สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัม ขึ้นบูรณะยอดฉัตรพระมหาเจดีย์ และที่สำคัญแล้วนั้นมีดอกบัวเพชร เรียกว่านพรัตน์บงกชในนามของคนไทยทั้งชาตินะครับ อยู่บนยอดฉัตรด้วย รายละเอียดเหล่านี้จะอยู่ที่วัดเมตตาพุทธาราม มีเรื่องราวต่างๆที่จะบอกเล่าให้กับคนไทยทุกท่านได้ภาคภูมิใจที่เราได้ร่วมบุญกันในครั้งนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา เสร็จจากวัดเมตตาพุทธาราม เราจะเดินทางไปยังวัดไทยมคธ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญมากอีกแห่งหนึ่งในพุทธคยา เช่นเดียวกัน เพราะหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนั้นเนี่ยเปิดโรงเรียนสอนหนังสือให้กับเยาวชนในท้องถิ่นเป็นจำนวนหลายร้อยคนเลยครับ สอนทั้งภาษาฮินดู ภาษาไทยให้กับเยาวชนในพื้นที่ได้รับการศึกษาและพัฒนาชีวิตของเขาให้ดีขึ้น ที่สำคัญมีรูปปั้นพระบรมรูปของพระเจ้าอโศกมหาราชที่เรียกได้ว่ามีความงดงามเป็นอย่างมาก ต่อจากวัดไทยมคธนั้นเราจะไปยังแม่น้ำเนรัญชลา ซึ่งเป็นแม่น้ำสายชีวิตของคนในพื้นที่พุทธคยา และที่สำคัญนั้นแม่น้ำเนรัญชลานั้นมีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาอย่างไร มีสายน้ำไหลตลอดปีหรือไม่ เป็นแม่น้ำที่มีความกว้างเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า เราจะพาทุกท่าน เดินข้ามผ่านแม่น้ำเนรัญชราไปด้วยกัน เอ๊ะ แม่น้ำเนรัญชราจะต้องมีน้ำแล้วเราจะเดินข้ามไปได้ยังไง ไม่ข้ามสะพานครับ เราจะเดินข้ามแม่น้ำไปเลย ไม่ใช่เป็นการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่ประการใดนะครับ ผมเองและก็ทีมงานทุกท่านเราจะเดินไปด้วยกันเนี่ยแหละ จากนั้นแล้วเราก็จะไปวัดนานาชาติกัน มีวัดไหนกันบ้าง ทิเบต ญี่ปุ่น ภูฏาน ลาว พม่า กัมพูชาศรีลังกา บังคลาเทศ มีวัดไหนอยู่ในพื้นที่นั้นบ้าง เราไปกันทุกวัดเลยครับผม ที่เรียกว่าเป็นวัดนานาชาติเพื่อนบ้านของเรานะครับ ที่เราได้ทำความรู้จักกับทุกท่านมาเป็นอย่างดี เราไปดูว่าศิลปะวัฒนธรรมประเพณี การกราบไหว้สักการะบูชาของชาวต่างชาติ ในแบบของชาตินั้นๆ ว่าเขามีการกราบไหว้สักการะบูชากันอย่างไร มีความสำคัญแบบไหน เราจะติดตามดูกันตลอดคลิปในการเดินทางครั้งนี้ด้วยกันเลยนะครับ ออกจากวัดแล้วเราเข้าวังเลยครับ เราเป็นคนพิเศษอย่างแน่นอนจะพาทุกท่านเดินเข้าวัง ซึ่งประตูวังนั้นเรียกได้ว่ามีความโอโถงโออาเป็นอย่างยิ่ง และมีความปลอดภัยเป็นอย่างมากนะครับสำหรับการต้อนรับผู้มีเกียรติทุกคนเข้าสู่วัง และวังนี้เป็นวังของเจ้าของเดิมพื้นที่ที่มีความสำคัญกับ Bodh Gaya เรียกว่าวังมหันตระกูลเก่าแก่ดั้งเดิมของ Bodh Gaya ตระกูลที่เคยดูแลพระมหาเจดีย์ Bodh Gaya ไว้ และเป็นตระกูลที่ทรงอิทธิพลเป็นอย่างยิ่ง ส่งมอบแบ่งปันพื้นที่ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้มีที่อยู่อาศัย ได้มีที่ประกอบการเกษตรทำมาหากิน และเป็นตระกูลที่ยินยอมให้พุทธศาสนิกชนเข้ามาบริหารจัดการดูแลพระมหาเจดีย์ร่วมกับชาวฮินดู เข้าวังแล้วเราก็ไปบ้านของนางสุชาดาครับ ซึ่งนางสุชาดานั้นเป็นสตรีที่งามเลิศและมีความสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา เป็นผู้ถวายข้าวมัทุปายาต เป็นผู้ประกาศศาสนาจาริกว่าอุบาสิกาที่มีความสำคัญมากๆ เราในฐานะเป็นอุบาสิกาอุบาสกก็ควรถือปฏิบัติตามนางสุชาดาด้วยกันนะครับ เมื่อเยี่ยมชมบ้านของนางสุชาดาแล้วเราจะพาทุกท่านเดินขึ้นเขาไปยังเขาดงคัสสิริ ซึ่งผมเองเนี่ยจะบอกว่าเหนื่อย เหนื่อยมาก ร้อนมากนะครับ แล้วก็เส้นทางที่เดินขึ้นไปไม่ง่ายเลย ไปด้วยกันครับ เราเดินขึ้นเขาดงคัสสิริไปด้วยกัน ไปดูอะไร ไปดูสถานที่ที่พระโพธิสัตว์ก่อนจะเป็นพระพุทธเจ้าเคยทรมานตน ทรมานอย่างสุด อย่างที่สุด สุดโต่งกันเลยทีเดียว ทรมานแบบไหน กั้นลมหายใจเข้าออก อดอาหาร อยู่บนเขาดงคัสสิริ จะมีบรรยากาศคล้ายๆกับเขาใหญ่บ้านเราหรือเปล่า มีเต็มไปด้วยแมกไม้สายธารลำน้ำ หรือว่าสรรพสัตว์อะไรก็ตามแต่หรือเปล่า ไปดูกันครับ หิวหรือยังครับทุกท่าน หิวแล้ว <laughs> ไปครับ ไปหาอะไรทานกันที่ขึ้นชื่อลือชาเลื่องลือในปฐพีแห่ง Bodh Gaya อะไรเด็ดอร่อย ปานิปุรี จปาตี หรือแกง chicken curry อะไรที่มันเด็ดที่สุดใน Bodh Gaya รู้สึกว่าคนข้างๆผมเนี่ยจะ ส่ายหัวหรือว่าจะพยักหน้าดีเตรียมตัวครับล้างท้องรอกันเลยนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ไปดูว่าอาหารที่เขาว่านั้นมันจะเด็ดดวงอย่างที่เขาไปลองกันมาจริง ๆ หรือเปล่า มันจะน่ากลัว มันจะยี้หรือว่ามันจะหืมอร่อยจนต้องกลับไปซ้ำจะเป็นยังไงนั้นคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ติดตามชมให้ดีกับทริปนี้ในการเดินทางไปยัง Bodh Gaya สาธารณรัฐอินเดียกับ ROUTELU และนอกจากที่ผมจะจัดเตรียมกระเป๋าเพื่อออกเดินทางแล้ว ผมจะต้องเตรียมขนมปังอบกรอบตาโฮมี่แพ็คใส่กระเป๋า เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับมื้อว่างต่างๆ ในระหว่างเดินทาง ไม่ว่าจะพกขึ้นเครื่องเพื่อทานเล่น หรือว่าจะพกติดตัวไปในระหว่างทำกิจกรรมต่างๆ เพราะความอร่อยเนี่ยสามารถพกพาไปได้แบบสะดวกสบายมากๆ แถมยังมีรสชาติให้เลือกทานอีกมากมาย ทั้งรสมะพร้าว รสงา และรสโนริสาหร่าย เพื่อนๆสามารถหาซื้อขนมปังอบกรอบตาโฮมี่ได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลยนะครับ โฮมี่อร่อย ใครๆก็รู้ พูดกันพอหอมปากหอมคอแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ร่วมเดินทางไปด้วยกัน ผมไม่รอช้าแล้วครับ จะต้องเตรียมตัวที่จะไปเก็บกระเป๋าแล้ว เตรียมที่จะเดินทางไปด้วยกันนะครับ ตลอดการเดินทางนี้กับ ROUTELU Bodh Gaya ครับ เมื่อกี้เขาขอติดรถมานะ ซึ่งคนขับก็ก็ก็คิดว่าเราเราเช่ารถส่วนตัวแล้ว จะไม่รับแต่เราก็รับให้ครับบอกให้เขาจอดแล้วรับเพราะผมก็เคยเดินแล้วผมก็เคยอาศัยรถคนอื่นเหมือนกันอ้าวลูกสาวในอดีตชาติ นะนะนะ นะ นะ ขอตังค์ซื้อข้าว ขอตังค์กินข้าว